ในเช้าวันหนึ่ง ผมก็ได้เลื่อนหา footpeg ของ Rebel 500 ซึ่ง ก็ยังไม่พบอะไร แล้วก็ได้ไปเห็นคลิปหนึ่งของฝรั่ง ซึ่งเขากำลังเปลี่ยน footpeg ซึ่ง footpeg ก็คือพักเท้านั่นเอง แต่ผมอยากได้เป็นแบบหนาม ซึ่งแต่เขาติดตั้งกับรถตัว Rebel 1100 ซึ่งมันไม่ใช่ 500 แล้วเมื่อผมก็ไล่ดูไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับ ตัวพักเท้าตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง แล้วผมก็ไม่มีงบด้วยในการจัดการนะครับ ดูอย่างตัวอย่างเบอร์รี่ที่ฝรั่งเอาไปใช้นะครับ ตัวนี้ที่ใช้กับตัว Rebel 1100 ราคาโคตรสูงเลยแบงเอ้ย แล้วผมก็คิดอะไรดีๆออกแล้วเป็นในงบ0 บาท คิดออกแล้ว เดี๋ยวเราหยิบอุปกรณ์ของเราเนี่ย ไปจัดการกันเลย โอเคเราก็อยู่ที่รถของเราละ แน่นอนว่า พักเท้าเดิมเนี่ยมันเป็นแต่งมานะ H2C ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นยางหุ้ม แต่ว่า สังเกตว่าถ้าเอาออกเนี่ย มันก็จะเป็น dirt bike ให้เราได้ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ในการไขตัวนี้ออกก่อนนะฮะ อย่างแรกเลยคือผมก็ต้องใช้ตัว ขันเนาะตัวบล็อกนะ แล้วก็ ตัวไขควง ซึ่งจะต้องใช้หัวเบอร์ 4 แล้วก็หัวเบอร์ 10 นะ เบอร์ 10 เนี่ย จะเอาไว้ใช้ดักอันนี้ ส่วนเบอร์ 4 เนี่ยจะไว้ใช้ขัน อันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
Easy!
ก็เสร็จไปแล้วนะหลังจากผมถอดออกนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้เลยเดี๋ยวผม insert ให้ดู ซึ่งสรีระการวางขาแล้วก็การติด นี่ผมว่ามันเกาะขาดีนะดูดิ ผมกระชากแล้วมันก็ ไม่ไปไหนเลยอะ เฮ้ยมันเกาะยึดดีเนี่ย สุดยอดเลยทุกคน ดูดิเนี่ยผมลากไปข้างหลังอะ มันหนึบเว้ยมันหนึบเลย สุดยอดเลยอะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับหัวผมยุ่งๆหน่อยนะแต่ก็ เอามาให้ดูวิธีการทำพักเท้าแบบ งบ0 บาทนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับ